สวัสดีทุกน้องทุกคนด้วยนะครับวันนี้พี่ๆจะมาแนะนำโรงเรียนดาราวิทยาลัยของเรานะครับผม ตอนนี้น้องๆทุกคนคงต้องเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองแล้วนะครับว่าจะเป็นเด็กสายวิทย์หรือสายศิลป์ดี แต่ไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้พี่ๆจะพาไปรู้จักกันนะครับผม
เรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ครับ
เรียนแผนการเรียนอังกฤษคณิตศาสตร์ค่ะ
เรียนอยู่แผนการเรียนอังกฤษฝรั่งเศสค่ะ
เรียนแผนการเรียนภาษาอังกฤษเยอรมันค่ะ
เรียนแผนการเรียนภาษาอังกฤษญี่ปุ่นค่ะ
เรียนแผนการเรียนภาษาอังกฤษจีนครับ
เรียนภาษาอังกฤษเทคโนโลยีค่ะ
วิชาฟิสิกส์นะครับ เคมีแล้วก็ชีวะนะครับ เพิ่มเติมจากวิชาพื้นฐานครับ
เราก็จะมีเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะมีหนึ่งสัปดาห์จะมีคณิตศาสตร์ทั้งหมด 6 คาบ
ก็จะมีวิชาภาษาฝรั่งเศสเพิ่มขึ้นค่ะ
มีภาษาเยอรมันค่ะที่ต้องเรียน แล้วก็ภาษาเยอรมันเสริม
ก็มีหลักๆก็คือเรียนภาษาญี่ปุ่น แล้วก็จะมีญี่ปุ่นเสริมค่ะที่เรียนเกี่ยวกับพวก ประโยคต่างๆ การนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ภูมิศาสตร์ แล้วก็ประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ก็ ที่แตกต่างก็คือจะมีภาษาจีนหลัก แล้วก็ภาษาจีนเสริมครับ ภาษาจีนหลักนี่ก็คือจะให้เราเน้น อ่านแล้วก็เขียนครับ ส่วนภาษาจีนเสริมก็จะเป็นเรียนพวกประวัติศาสตร์จีนอย่างเงี้ยครับ
ก็จะมีวิชาเทคโนหลัก เทคโนเสริม แล้วก็วิชาคอมพิวเตอร์ที่จะเรียนเป็นพิเศษค่ะ
ครับสำหรับ เด็กๆนะครับ ทุกคนที่จะเลือกเรียนสายแผนการเรียนนี้นะครับพี่อยากจะฝากน้องๆทุกคนว่าน้องๆนะครับ ต้องมีความอดทน มีความขยันและมีความรับผิดชอบเพิ่มจากเดิมเนี่ยหลายร้อยเท่านะครับ
ก็อยากจะฝากบอกน้องๆนะคะสำหรับใครที่รักตัวเลขรักคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็ชอบการคำนวณค่ะ อย่างพี่ชอบมากก็เลยเข้า สายศิลป์คำนวณค่ะ
ก็สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็ อยากเรียนเรื่องวัฒนธรรม อยากรู้จักภาษาฝรั่งเศสเพิ่มมากขึ้น อยากคุยกับชาวต่างชาติได้ ก็ขอเชิญชวนน้องๆ มาเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยกันค่ะ
ก็ภาษาเยอรมันนะคะ ยังรอน้องๆให้มาเรียนด้วยกันค่ะ มีทั้งความสนุก มีทั้ง ได้ไปกิจกรรม มีหลาย ๆ อย่างให้เราได้ลองทำค่ะ อยากให้น้องๆมาเรียนด้วยกันมาสัมผัสว่าภาษาเยอรมันเป็นยังไง
ค่ะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ใครอยากเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ย รับคนตัวเล็กหมดเลยค่ะ แล้วก็ ถ้าน้องคิดว่าภาษาอังกฤษที่ใช้ได้อยู่ทุกวันเนี้ย มันดีพอแล้วเนี่ย ก็ลองเปิดใจให้กับภาษาอื่นบ้างนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปสำหรับน้องนะคะ
ก็ อยากให้น้องๆเข้ามาเรียนที่ ศิลป์จีนเยอะๆนะครับ เพราะว่าพวกพี่นั้นก็เป็นกันเองอบอุ่นครับ เข้ามากันเยอะๆนะครับ พวกพี่รออยู่
ก็เพราะสายนี้เป็นสายใหม่ด้วยก็เลยบางคนอาจจะกังวลว่าจะเข้าคณะไหนได้บ้างจะเรียนต่อที่ไหนได้บ้างหรือจะเอาไป ต่อยอดในอนาคตยังไงได้บ้างก็ ไม่ต้องกังวลนะคะอยากให้เข้ามาเพราะความชอบตั้งใจกับมัน เดี๋ยวจะไปได้ดีเองค่ะ
ครับถ้าถามว่าทำไมพี่ถึงยังอยู่ที่โรงเรียนดาราวิทยาลัยนะครับ คือตอนเด็กๆพี่ก็คิดว่า พี่ติดเพื่อนหรือเปล่า แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่เคยอยากให้ไปสอบโรงเรียนอื่นนะครับแต่พี่ก็ไม่ไปตอนเด็กพี่ก็คิดว่าพี่ขี้เกียจ แต่ว่าพอพี่อยู่มาจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายพี่ก็ รู้ว่า พี่รักโรงเรียนนี้มากจริงๆครับน้อง คือ โรงเรียนเนี่ยเหมือน เปรียบได้เป็นบ้านหลังที่สองของพี่จริงๆอะครับ ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าพี่จะไปที่ไหนหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่พี่ได้มาเนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะว่า ดาราวิทยาลัย ไม่ว่าน้องๆจะเข้าตั้งแต่อนุบาลหรือว่าเพิ่งเข้าตอนมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ย พี่เชื่อได้ว่าโรงเรียนดาราวิทยาลัยของเราเนี่ยจะปลูกฝังความเป็นดาราไว้กับน้องและมันก็จะติดตัวน้องไป นะครับและด้วยความที่พี่เนี่ยเป็นเด็กอาจต้องบอกว่ากิจกรรมทำกิจกรรมเยอะหน่อยเนี่ยความเป็นดาราวิทยาลัยเนี่ยทำให้พี่ภาคภูมิใจในตัวเอง และ พี่ก็ เดี๋ยวพี่ก็จะออกไปแล้วเนาะพี่ก็อยากจะฝากโรงเรียนที่พี่รักเนี่ยไว้กับน้องด้วยนะครับ ภูมิใจศรัทธาดาราวิทยาลัย